ทำไมพี่ทอมฮาร์ดี้ถึงต้องทำตัวเหมือนมีกรอบพลังงานกั้นระหว่างเขากับดาราสาวๆ เรื่องนี้มันมีเงื่อนงำ ในงานเปิดตัวหนัง Venom แฟนคลับตาดีสังเกตเห็นว่าพี่ทอมแทบไม่แตะเนื้อต้องตัวนักแสดงร่วมเลยสักนิด ตอนถ่ายรูปเนี่ยเหรออย่าหวังว่าจะได้โอบไหล่หรือกอดแฟนลี่ พี่แกทำตัวนิ่งอย่างกะโดนคำสั่งห้ามแตะต้องวัตถุโบราณ อดีตที่เคยพังทลาย หลายคนด่าว่าพี่แกหยิ่งหรือเปล่า เย็นชาเกินไปไหม แต่ความจริงมันดราม่ากว่านั้นเยอะครับ กำแพงที่พี่ทอมสร้างขึ้นไม่ได้เพิ่งมีในฮอลลีวูด แต่มันมีมาตั้งแต่วันที่เขาเกือบจะเฝ้ายมบาล เพราะไลฟ์สไตล์แบบทำลายตัวเองในอดีต พี่แกเคยบอกว่ารอดตายมาได้ก็บุญหัวแล้ว พอได้ชีวิตใหม่กลับมา พี่ทอมเลยสาบานจะปกป้องความสงบในใจตัวเองแบบสุดชีวิต และนั้นรวมถึงการเซตเขตแดนให้ชัดเจนกับทุกคน ยิ่งในยุคที่มีกระแส MeToo พี่ทอมยิ่งเพิ่มระดับความระมัดระวังเป็น level max พี่แกจะไม่เริ่มสัมผัสตัว หรือทำตัวเจ้าชู้ใส่กล้องให้เกิดดราม่าจนแฟนๆขนานนามว่าเขาคือคีอานู รีฟส์เวอร์ชันอังกฤษ เพราะทั้งคู่มีท่าไม้ตายเดียวกันคือ มือลอยฟ้า Hover Hand เวลาถ่ายรูปกับแฟนคลับ พี่แกจะยกมือขึ้นมาทำท่าเหมือนจะโอบ แต่ไม่แตะต้องตัวให้เสียมารยาทหรือเกิดการเข้าใจผิดสำหรับทอมฮาร์ดี้การเป็นลูกผู้ชายที่แท้จริงคือการปกป้องคนอื่น และการรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเองเพื่อไม่ให้ใครต้องเสื่อมเสีย พี่แกไม่ได้เย็นชาหรอกครับ พี่แกแค่สุภาพบุรุษตัวจริงเท่านั้นเอง แน่นอนว่ารอยยิ้มแบบละมุนการออดอ้อนน่ะพี่แกเก็บไว้ใช้กับชาร์ลอตไรลี่ภรรยาสุดที่รักคนเดียวเท่านั้นโว้ย แล้วพวกคุณน่ะชอบสไตล์นิ่งแต่เนี้ยแบบทอมฮาร์ดี้หรือเทพบุตรผู้ใจดีอย่างคีอานู รีฟส์เลือกทีมไหนคอมเมนต์บอกผมหน่อยเด้อ